สวัสดีค่ะ จินศิริกาญจน์นะคะ ตอนนี้ทำอาชีพนายหน้านะคะ ทำนายหน้ามาตั้งแต่ปี สี่เก้า ค่ะ ตอนนั้นขายทรัพย์ เอ็น พี เอ ให้กับธนาคารแห่งหนึ่ง ต่อมาเนี่ยธนาคารเขาก็เอาทรัพย์ไปขายเอง ไม่ได้ให้ฟรีแลนซ์ขาย ไม่ชอบว่าง ไม่ชอบอยู่ว่างๆ เราต้องเลี้ยงลูกสองคนเนาะ รายจ่ายมันก็มีตลอดเวลา นั้นก็เลยไปขายของตามพวกออฟฟิศก็ขายมาประมาณสัก สองสาม ปี มันค้าขายเนี่ยมันแค่ตำข้าวสารกรอกหม้อไปวันๆ แล้วเงินที่เก็บสะสมเนี่ยก็เริ่มจะหมด ทีนี้พอเงินเริ่มจะหมดเนี่ยเราลูกสองคนทำยังไง ก็เลยตัดสินใจเข้าวงการนายหน้าอีกครั้งหนึ่ง ก็มารู้จักกับบริษัท Winner Estate แต่ตอนนั้นก็ยังทำไม่เต็มที่ ยังขาหนึ่งก็ค้าขาย อีกขาหนึ่งก็ทำนายหน้าไปด้วย เมื่อเรามาจวนตัวเต็มที่แล้ว เงินในบ้านจะหมดจริงๆ ต้องตัดสินใจแล้วค่ะว่าต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง ไม่งั้นเนี่ยเราแย่แน่ๆเลยนะคะ ก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ต้องกลับมาขายบ้าน ขายอสังหาอีกครั้งหนึ่ง โซนที่รับผิดชอบอยู่นะคะ เป็นโซนฝั่งธนค่ะ บางแค เพชรเกษม หนองแขม พระรามสองนะคะ แถบพุทธมณฑลสายหนึ่ง สอง สาม ทรัพย์ที่ถนัดนะคะ เราก็ถนัดขายทุกอย่างนะคะ แต่ทรัพย์ที่มันขายได้บ่อยครั้ง จนน้องๆเนี่ยคิดว่าพี่จินถนัดก็เป็นพวกโรงงาน อพาร์ตเมนต์ เคสเนี้ยคนขายน่ารักมากๆ แล้วก็ให้เกียรตินายหน้ามากนะคะ คนขายโทรมาเพื่อจะฝากขายบ้านนะคะ บ้านพร้อมที่ดินประมาณหนึ่งไร่ เราก็เห็นว่าเป็นทำเลที่น่าสนใจ ก็เซอร์เวย์ข้อมูลหาข้อมูลนะคะ เรื่องราคาที่ดินราคาบ้านแถวนั้นก่อนที่จะไปพบลูกค้าทำการบ้านนะคะ เราเป็นนายหน้ามีหน้าที่ที่จะแนะนำสิ่งดีๆให้ลูกค้า ถ้าคุณรีบขายอยากได้เงินเร็วอยากให้งานปิดเร็วเนี่ยเราขออนุญาตแนะนำเนาะลูกค้าก็รับฟังประมาณเดือนหนึ่งที่พี่จินทำการตลาดออกไป ก็มีคนสนใจนะคะ คนสนใจก็นัดดูบ้านเลยเรานัดประมาณบ่ายสองคนซื้อไปถึงบ้านบ่ายโมงค่ะ ไปกดออดเรียกเจ้าของนะคะ บอกว่าจะมาขอดูบ้านเจ้าของก็น่ารักค่ะ เจ้าของก็บอกว่าถ้าจะดูบ้านเนี่ยให้รอคุณจินนะคะ ให้รอคุณจินมา เพราะว่านัดบ่ายสองไม่ใช่หรอ เขาก็แบบเขาฟังนายหน้าทุกอย่างเลย ฟังว่าเราแนะนำอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ให้เกียรตินายหน้ามาก แล้วตัวเขาเองเขาก็โทรหาพี่จินบอกคุณจินเนี่ยมีคนมากดออดหน้าบ้าน จะขอดูบ้านเขานัดคุณจินไม่ใช่หรอบ่ายสองเออแล้วตัวเขาเองเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะออกไปข้างนอกนะ เลยบอกกับเจ้าของว่าไปได้เลยค่ะ ไปได้เลยทิ้งบ้านไว้ เดี๋ยวจินดูแลให้ค่ะ เขาก็เชื่อใจเราอะค่ะนะคะ ว่าเราจะต้อนรับลูกค้าได้แทนเขาค่ะปรากฏว่าคนซื้อมาชมบ้านชมนานค่ะเป็นชั่วโมง แล้วก็ชอบแล้วก็ถูกใจจบราคากันราคาที่น่าพอใจ แต่ว่าคนขายยังไม่ได้สรุปนะคะ เพราะพี่จินก็บอกว่าต้องถามคนขายก่อนว่าเขาจะโอเคกับราคานี้ไหมเรารู้แหละเพราะว่าเราทำการบ้านอยู่แล้วว่ามันจะจบที่ราคาเท่าไหร่ พอ ผู้ซื้อจะซื้อจริงๆเนี่ยก็ผู้ซื้อก็เริ่มไม่ค่อยน่ารักนะคะมีเหมือนกับแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแล้วก็เริ่มพูดจาไม่ค่อยโอเคผู้ขายเองก็ไม่ชอบหน้าผู้ซื้อเลยทำยังไงดีเราเป็นตัวกลางใช่ไหมคะเราเป็นนายหน้าเราต้องประสานรอยร้าวตรงนี้นะคะต้องให้ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายไปต่อให้ได้นะคะไม่ใช่ว่าจบอยู่ตรงนี้ด้วยการทะเลาะกันเราเองเนี่ยเราก็มีความอดทนสูงในการที่ประคับประคองเคสนี้ให้ตลอดรอดฝั่งแต่ก็พอถึงวันที่โอนได้เนี่ยก็รู้สึกว่าโล่งสบายใจยกภูเขาออกจากอกเลยค่ะ อยากจะเป็นโค้ชสอนนายหน้าทางออนไลน์ค่ะจะได้เป็น passive income นะคะเพราะว่าตัวเองก็อายุมากแล้วก็คิดว่าคงทำอาชีพนายหน้าเนี่ยอีกไม่กี่ปี ที่วินเนอร์เนี่ยมีรุ่นพี่มีโค้ชหลายๆคนนะคะคอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษากับน้องๆนายหน้าอยู่นะคะใครที่สมัครมือใหม่แล้วกลัวจังเลยมันไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงไม่เคยทำนายหน้านะคะเอ๊ะฉันจะไปได้ไหมไปรอดไหมขอให้คุณมีใจรักอยากทำงานนายหน้านะคะเอ่อพี่จินก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่เวลาน้องๆสงสัยโทรมาถามไลน์มาถามเราในฐานะรุ่นพี่มีประสบการณ์นะคะก็จะให้คำแนะนำน้องๆไม่ต้องห่วงค่ะเอ่อไม่มีใครเกิดมาแล้วเป็นนายหน้าได้เลยนะคะทุกคนต้องเรียนรู้ทุกคน